Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World the Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับเข้ามากันแล้วนะในช่วงเวลานี้นะ เงินผมก็เต็มจัดๆเลยว่ะทุกคน <laughs> จะทำยังไงดีวะที่เงินมันจะไม่เต็มนะผมนี่ก็คือวิธีที่จะทำให้มันไม่เต็มนะสำหรับใครที่แบบว่าเล่นจน เงิน max เหมือนผมเลยนะ <laughs> นี่แหละแล้วเราก็จะได้ skill ไปนะผมโอเค <laughs> เอาไปใช้ต่อสู้ในแพ็คที่ใช้ skill นะผมโอเคมา <laughs> แค่นี้แหละเงินก็ลดลงไปแล้วอย่างเห็นได้ชัด จะพอไหมผมว่าเก็บอีกก็เต็มอีกป่ะ <laughs> เอ้ย5 ล้านฝ่าโอเค สวยโรนจะจัดขอเก็บเงินก่อนก็แล้วกันนะผมก็ผมต้องรีบเข้ามานะเพราะว่าแพ็คพิเศษแบบแพ็คตรุษจีนกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วนะครับผมนั่นก็คือแพ็ค Lunar New Year นะผม ต้องเล่นกันซะหน่อยว่าไม่ได้วันนี้ <laughs> มาลุยกันดีกว่านะครับสำหรับ Lunar New Year นะผม ของที่เราจะได้โอ้โหผมอยากได้สเมลโรดอนมากเลยจริงๆนะก็ถ้าเกิดว่าพลาดพลั้งยังไง compy ก็ยังดีนะผมโอเคไม่มีอะไรนะนอกจากดินเอพันนะผมลุยกันดีกว่า5 ยกนะผม5 ยก5 ยก 5 ยกเดี๋ยวเราคิดให้ดีก่อน <laughs> ก่อนที่เราจะเอาไปบวกกับมันเนี่ยเราต้องคิดให้ดีก่อนนะผมเอ้ยเราลองเลยลองตัวนี้ดูอ่ะดูซิว่าจะล้มได้ไหมผมอยากรู้เหมือนกัน ไม่เอาดีกว่ามีเลือดหน่อยดีกว่ามั้ง มีเลือดหน่อยก็แล้วกันผมจะเอาอิลิทับาริโอเนตไม่ใช่อิลิทัตเตอร์ <laughs> อ่ะไปลุยกันดีกว่านะผม ไหวแล้วแหละไปสู้กัน มา <laughs> ยังไงฉันไม่ตายง่ายๆหรอกจะบอกให้ เก็บ stack ไว้ก่อนถ้ามันโจมตีเราอ่ะมันเน่าทันทีอ่ะ <laughs> พูดเลยตายอย่างเดียวอ่ะมันจะกล้าโจมตีเราหรือเปล่าโจมตี2โอเค <laughs> โอ้ยง่ายจัดๆเลยทีนี้ อะไรวะเนี่ยบาริโอเนตบอกว่ากูมายังไม่ได้5 วิเลยมึงตายซะแล้ว <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะเจ้าเซอร์ท็อปเรียบร้อยนะผม สมแล้วที่เป็นการ์ด common แต่เลเวล600กว่าเลยนะผ่านไปง่ายอย่างง่ายดายเลยผ่านไปง่ายอย่างง่ายดาย <laughs> โอเคก็ต้องมีพูดผิดพูดถูกกันบ้างก็คนมันรีบนะผมอ่ะผมก็มีข่าวสารใหม่จะมาบอกนะผมเห็นแพ็คแวบๆนะครับนั่นก็คือ แพ็ค ผมเห็นละลีกไม่ต้องพูดถึงนะ อยู่ไหนวะนี่นะครับผมนะ <laughs> เราต้องมีมังกี้ดักจิรัตนะผมเลเวล10นะครับ1ตัวนะผมเราถึงจะสามารถลงไปแข่งขันต่อสู้ได้นะซึ่งผมยังไม่มีมังกี้นะผมทำยังไงถึงจะมีมังกี้วะเฮ้ยมันใช้มังกี้หรือเปล่าตะกี้ผมว่าไม่ได้ใช้มังกี้นะผมแต่เราตีได้มังกี้ป่ะเดี๋ยว โอ้ไม่ได้ใช้มังกี้นะผมใช้ GO นะผม <laughs> ชื่ออะไรนะ G O อะไรอะ Standon B อะไรอะ B เนีย <laughs> สักอย่าง <laughs> อ่ะถ้าใครรู้ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยละกันผมอาจจะพูดผิดก็ได้นะ <laughs> ผมว่าผิดแน่นอนเลยทีเดียว <laughs> G O Stand B เนียโอเค <laughs> โอเคช่างมันผ่านเรื่องตลกไปแค่นั้นก็แล้วกันมาโอ้ยเซราท็อป2ตัวชิบหายจะจัดเลยทีเดียวนะผม แต่ว่าผมว่าไม่เท่าไหร่อ่ะเซราท็อป2ตัวเราใช้ได้ต้อง3ตัวเนี่ยดังนั้นเดี๋ยวผมจะขนขุมพลังกินเนื้อของผมเพื่อไปจัดการกับมันเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง แล้วก็ ตัวนี้ไปตัวหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ไม่ต้องเก่งมากตัวนี้ไปตัวหนึ่งโอเคเลย <laughs> เรามีต้อง3ตัวจะไปกลัวทำไมอ่ะโอเค ลุยจัดๆเลยทีเดียว <laughs> โอเคไม่ป้องกันด้วยเป็นไง ปล่อยเลยอ่ะปล่อยตามสบายดูตัวหลังได้เลเวล900เลย <laughs> 948เลยนะผมจะดูถูกเซราท็อปไม่ได้นะโอ้โหมันโจมตีจะจัดเลยทีเดียวโอเค อย่างแล้ว stack ได้ทีนึงอ่ะโอ้โหสุดจัดเลยทีเดียวชาโค นี่นายไม่คิดจะล้มให้มันหน่อยเลยหรือไงแต่ว่ามันต้องตายอยู่แล้วชาโคผมเอามาเป็นแทงนะผมนี่ <laughs> stack ครบแล้วอ่ะสวยโรนจะจัดเต็มตัวเต็มใจได้เลยบักเซราท็อปมาเลย ป้องกัน2ว่ะมี3แล้วนะผมว่ามันโจมตี1ไม่โจมตีว่ะโอเคดักกันดีกว่าดักกันดีกว่า1 2 3 4 5แล้วกันโอเค อันแน่มันมีแค่4เองปะโถเอ้ยเราไปเผลอไปป้องกันต้อง5เนี่ย <laughs> มาเลยผมว่ามันโจมตีแน่ๆไม่โจมตีว่ะ ผมว่ามันไม่เก็บ stack อ่ะ ผมทำอย่างงี้อ่ะมา อันแน่ไม่เก็บ stack จริงๆด้วยเสร็จโกแล้วทีนี้กาจะโจมตีฉันไหม มาเลยไม่โจมตีนะผมไม่โจมตีเราก็เล่นกับมันไม่ได้นะผม stack เราจะหมดนะแล้วตัวหลังจะลำบากนะผมมานะต้องตามน้ำกับมันไปก่อน <laughs> ฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วมาเลยบักเซราท็อปมันทนไม่ได้หรอก เล่นยากเล่นยากโจมตี1ป้องกัน1 2 3นะผมแล้วก็ทำอย่างนี้โอเค นั่นไงทีเนี้ยมันกล้าโจมตีเราแน่เพราะว่าเราเหลือแค่3เท่านั้นในการป้องกัน <laughs> เราต้องแย่มันไปก่อน ไม่โจมตีว่ะโอ้โหใจมันไม่ได้เลยอ่ะโอเค โจมตี1ป้องกัน3แล้วก็4เหมือนเดิม อันแน่ <laughs> เอาสิมันจะยื้อกันไปอย่างนี้ครึ่งค่อนวันก็ได้มาเลย <laughs> ชิบหายเวลาจะหมดแล้วครึ่งค่อนวันอะไรล่ะโจมตี4ผมบอกแล้วมันอดไม่ได้หรอกนี่นะ ใจเรามันแข็งแกร่งกว่าไงโอเค โจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4มาเจอกับชาโค ที่ว่าเลือดเย็นสุดๆรอได้อยู่แล้วแค่นี้นี่นะ เหยื่อของเราก็คือเหยื่อของเราอยู่ดิโอเค <laughs> เอา2ตัวก็พอแล้วมั้งมา จริงๆแล้วเซราท็อปเนี่ยมันน่าจะแบบว่าโจมตีให้หมดเลยไม่ต้องสนใดๆทั้งนั้นมันน่าจะเป็นการ์ดแบบว่า ไม่น่าเป็นการ์ดแบบยังไงอะ common นะเอ้ย ไม่ตายอ๋อเหลือ600ชิบหายแล้วชาโคเราโดนแน่ๆสภาพนี้โดนหนึ่งตายนะผม เรียบร้อยแต่ไม่เป็นไรเรามีตัวคอยแก้แค้นอยู่ <laughs> ยังไงก็เลย672แน่ๆมาเลยโจมตี4นะผม ป้องกันไม่อยู่แล้วตายซะนี่ส่งไม่ต่อให้พี่เขียวเรียบร้อย ที่ผมเอาชาโคโจมตีเลยเพราะว่ามันจะได้ไม่นานไง <laughs> ไม่งั้นมึงก็ป้องกันกันอยู่อย่างนั้นแหละ <laughs> ผมดูอาการแล้วมันไม่ได้ว่ะมันต้องทะลวงแล้วนะครับผมโอเคปะลุยยกต่อไปกันนะครับผม อุ้ยเหลือ3ยกเองเฮ้ยมันเริ่มเปลี่ยนแล้วว่ามันมี ลวดลายด้วย <laughs> ผมจะเอา ต้อง ทำตามเขาไปหน่อย ผมจะต้องเอานี่ไป1ตัวนะอุ้ยมันมี1,000เลยนะแต่ว่าก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ ป้องกันได้ป้องกันได้เรามีต้อง 1,900 แล้วก็ ต้องมีเนื้อสักตัวหนึ่ง 3,200 ใช่ไหม 3,200 ไม่ต้องโหดมากก็ได้เอาทีเร็กไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ ต้องมีพืชอีกตัวว่ะ นะต้องมีพืชอีกตัวหนึ่งเพราะว่าเราลุมอยู่แล้ว <laughs> พูดเลยเราลุมอยู่แล้ว ยังไงเราก็ 559นะผมโอเคแค่นี้ก็สวยแล้วสวยแล้วอุ้ยเป็นพืชที่มี damage เยอะมากเลยอะ <laughs> เลย มาเอาพี่เอสมอนโตมาเล่นหน่อยนะผมมาเลยมาลุยกัน <laughs> ป้องกันดิไม่ป้องกันเราตายนะครับผมมันมี damage ต้อง 1,000 กับ 14เลยทีเดียวโจมตีอย่างน้อยๆต้อง 2,300 อ่ะถ้าเกิด stack 2เนี่ยโอเค รอดไปได้นะผมแล้วก็ไม่ได้เลยต้องเก็บ stack แล้วนะครับอ้าวป้องกัน2ว่ะแล้วก็ไม่ปรึกษาเลยโถ่เฮ้ยพาโลโลปัสเนี่ย โอ้มันสวยดีเหมือนกันนะเลเวล193นะผม ผมตายไปตามระเบียบอพาโตฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจให้นายมาตายแต่ว่า นายก็ต้องทำเพื่อเพื่อนพ้องถ้าเราอยากจะชนะนะโอเคฟับแล้วก็เหลือไว้2โอเค <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยจัดการมันชิเร็กตีนะ 3,800 กระเด็นไปเลยนะครับผม มานี่ก็เลเวล189เลยทีเดียวโอ้โหเยอะจัดๆมา เอ้ยโจมตีหนึ่งเอ้ยผมไม่ตายผมรู้อยู่แล้ว <laughs> โอเคไม่รู้หรอกปะโถเอ้ยก็พูดไปอย่างนั้นไม่ได้นะเดี๋ยวมันป้องกันนะแล้วเราจะล้มมันไม่ได้นะผมโอเคป้องกัน2จริงๆด้วย <laughs> มาเลยถ้าแกคิดว่าแกแน่จริงแล้วก็โคแอตลาส600ล้มได้เลยเนี่ยโอเคล้มได้ไม่ได้ก็ไม่สนทะลวงฟันหนึ่งเดียวตายไหม ถ้าไม่ตายตัวหลังก็ง่ายแล้วนะผมโจมตีตีนะ ตายไหม เรียบร้อย 3,900 นะผมนี่ทำมาแย่เล่นกับเล็กไปได้ <laughs> เอ็ดมันโตไม่ได้ออกเลยโก ผ่านไปอีกยกแล้วนะผมโอ้โหได้30 DNA น้อยจะจัดเลยยกที่4แล้วเลยวันนี้เฮ้ย compy ชิบหายแล้ว ชิบหายที่สุดใน3โลก <laughs> แต่ผมมีวิธีที่จะกำจัดมันอยู่อะไม่มีนะไม่มีวิธีจะกำจัดไปเลย ไม่ได้แล้วว่ะถ้าเราเล่นแบบยอแย่นี่เราพ่ายแพ้อย่างราบคาบเลยนะ พ่ายแพ้แบบราบคาบเลยทีเดียวเอา chromaspinus ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ เดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนตัวว่ะผมว่ามันเปลี่ยนตัวเดี๋ยวเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาเราเก็บ stack ไม่ได้นะครับดังนั้นเราต้องเอาตัวที่เลือดเยอะไปนะผม เอาโคม่าไปเราก็ต้องเอากินน้ำ <laughs> น้ำไม่ใช่กินน้ำเอาตัวน้ำก็ต้องมีเลือดนะ500จะไหวแล้ววะเนี่ย เอาน้ำไปตัวหนึ่ง มาผมเปลี่ยนใจนะผมต้องใช้สูตรนี้นะผมก็จะเอาเป็นเอาพืชไปหนึ่งตัวก่อน ให้มันเปลี่ยนเนื้อมานะผมเอาพืชไปหนึ่งตัวจะเอาอาพาโตซอรัสนะผมพอมันเปลี่ยน compy มาปุ๊บเนี่ยผมก็จะใช้น้ำในการจัดการมันนะผม น้ำในที่นี้เอาตัวนี้ก็พอนะผมแล้วก็พอจากน้ำใช่ไหมมันก็จะเหลือพืชกับน้ำนะครับเมื่อเหลือพืชกับน้ำเนี่ยสงสัยเราจะต้องเอาตัวน้ำดีฝ่าเผื่อ compy มันรอดไปได้นะผม เผื่อ compy มันรอดไปได้โอ้โห 5,000 เลยนะ 5,000 เลยใช่นะ เอ้ย 5,000 เลยใช่นะเราต้องโจมตีจะจัดเลยโอเคตัวนี้ก็น่าจะไหวแล้วมีพันฝ่าๆนะผม damage นะแล้วก็เลือด 3,000 นะอ่ะมาวัดใจกันดีฝ่าผมจะไม่เอาเนื้อไปเลยดูซิว่าจะสู้ได้ไหมเพราะเอาเนื้อไปเราแพ้น้ำนะผมไปลุย มา <laughs> เจอสูตรนี้ของฉันหน่อยเป็นไง มาเลย compy ไม่น่ากลัวนะผม ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนโอเคยังไงก็รอดนะผมมาเลย <laughs> นี่แหละคือสูตรพิฆาต compy มาเลย เฮ้ยจริงเราเอา compy เอาอะไรมาก็ได้เหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่กลัวอยู่แล้วป้องกันหนึ่งไปแล้วใช่ไหมครับว่าป้องกันสอง อันแน่โอเค ความได้เปรียบของมันก็ไม่เหลือแล้วสินะ <laughs> ทีนี้แหละฉันเก็บ stack ได้แน่แต่มันไม่เปลี่ยนตัวมาว่ะทีนี้ก็เล่นยากเหมือนกันนะไม่เปลี่ยนตัวมา ต่อไปเราก็จะมี7ใช่ไหมเพราะมันไม่โจมตีเลยอ่ะโอเค ป้องกัน2ไปแล้วนะผม มา เดี๋ยวฉันจะล้มแก 5,000 แหละมาเลยโจมตี3ผมตายนะผม เรียบร้อย <laughs> แล้วทีนี้เราจะทำยังไงดีอ่ะมันไม่เปลี่ยนตัวมาด้วย ถ้าเราโจมตีไปมันจะต้องเปลี่ยนตัวน้ำมาแน่ๆ เปลี่ยนตัว ผมไม่ไหวนะผม โจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4นะผมแล้วก็ ป้องกัน2 ป้องกัน2ยังอยู่นะผมป้องกัน2ไว้ก่อนโอเค มันก็ยังเป็นไปตามแผนนะผมนี่นะเรียบร้อยแต่ว่าเปลี่ยนไงเป็นตัวน้ำแทนนะผม มาเลย 1,400นะป้องกัน2จะอยู่เลยวะเนี่ย <laughs> ชิบหายแล้วถึง 3,500 แน่ๆ ตายแล้ว โจมตีเซมาวัดใจกันว่าผมตายไหมไม่ตายนะผมโอเคยังอยู่ได้นะผม โอเคแล้วทีนี้ โอ้โหผมป้องกันไม่อยู่อะเด็ แต่ว่าโจมตีมันตายนะ ไม่ตายว่ะเพราะว่า เรามี stack แค่4เองอะเก็บไว้นะผมโอเค ลืมไปมันมี3ชีวิตนะผมมาเลย <laughs> เจ้า compy เฮ้ยทีนี้ก็ได้ดิ ถ้าเราเปลี่ยนน้ำไปแล้วโจมตีขยี้มันเลยอะ ขยี้มันเลยแล้วตัวที่เหลือเราจะไหวหรือวะ ไหวสิต้องสู้ได้มา โจมตี1โจมตี7เลยมันต้องใช้ไม้ตายนะผมถ้าไม่ไม้ตายล้มไม่ได้นะผมโอเค ตายเรียบร้อยไม่นะกวนหน้าก็ให้มันไส้จะจัดโอเคเรียบร้อยไปแล้วนะผม ไปเจอ compy ซุกในบ้าบอที่สุดนะผมมาเลย โจมตี3เข้าทางเราแล้วนะครับผม ผมตายไป มันเหลือ1นะผม เราจะโจมตีถึง 3,700 หรือเปล่าไม่มั่นใจแต่โจมตีไปก่อน ถึงแน่นอนฉันเชื่อไม่นะ กัดซะ4,200 ชนะได้ว้า compy ก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> โอเค เราก็มี compy เหมือนกันทำไมเราไม่ใช้วะ ให้มันได้อย่างนี้ดิโอ้ย compy อีกแล้ว <laughs> เฮ้ยให้มันได้อย่างนี้เดี๋ยวเราเอากินเนื้อไปมันจะต้องเปลี่ยนมานะผมเอ้ยมีแผนมีแผน เอากินเนื้อตัวนี้โอเคเดี๋ยวมันเปลี่ยน compy มาใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะซัดมันด้วยน้ำสักหนึ่งตัวแต่ต้องมี damage หน่อยนะน้ำ นี่ไม่ต้องมี damage มากหรอกเอาประมาณ เอาแบบให้ถึงตายก็พอเอาตัวนี้ แล้วก็อุ้ยมี 4,000 เลยนะไม่ได้นะผมต้อง damage จัดๆเลยทีเดียวแล้วก็ เราต้องมีกินเนื้ออีกสักตัวหนึ่ง <laughs> แน่นอนฉันต้องใช้ chromaspinus อย่างแน่นอนตายซะอย่าอยู่เลย มา <laughs> โอเค <laughs> ฉันเก็บ stack ได้อย่างแน่นอนนี่แน่เก็บไว้หนึ่งก่อนเลยอย่างแรก แกเปลี่ยนมาก็มีแค่อุ้ยมี 1,600 เลยเหรอ ชิบหายไม่ได้ดูนะครับผม <laughs> แย่แล้วมันมีต้อง 1,600 แน่ ไม่เท่าไรไม่เท่าไรป้องกันยังอยู่ป้องกัน1ป้องกัน2อันแน่มันป้องกันไปแล้วอะความได้เปรียบมันไม่เหลือแล้วนะผม <laughs> จะ compy อะไรไม่สนทั้งนั้นแหละมา อันแน่ พอแล้วนะครับสำหรับ stack ผมนะครับในการที่ใช้โค่นมัน <laughs> ทำได้ดีมาก นี่ให้มันรู้กันไป <laughs> อีลิโพซอรัสของฉัน ทำการหลอกล่อได้สำเร็จโอเค ผมตายเรียบร้อยมันมี stack เท่าไหร่วะผมไม่ได้ดูนะผมแต่ว่าช่างมันจะมี stack เท่าไหร่ <laughs> ผมล้มได้อย่างแน่นอน โจมตี1 2 3 4 5 6 7นะผมแล้วก็เหลือไว้เพื่อน1โอเค ตายซะอย่าอยู่เลย <laughs> ฉันล้มแกได้อยู่แล้วนี่นะ ตายเลย3ตัวรวด <laughs> หัวโตสุดคัดของผมเป็นยังไงล่ะ เซราท็อป โจมตี3ผมจะล้มไม่ได้เลยแหละ chromaspinus <laughs> มันเหลือ1นะผมโอเคเห็น stack ของมันแล้วนะผมมาเมื่อมันเหลือ1เฮ้ยแต่เลือดเราเยอะยังไงเมื่อทำอะไรเราไม่ได้ง่ายๆตัวนั้นเลเวลยิ่งน้อยฝ่าตัวแรกนะผมโจมตี1โจมตี2 3 4โอเคแล้วเราเหลือ1โอ้โหป้องกันได้สบายๆมั้ง <laughs> โอเคตายซะนี่นะ วิเราโดน3นี่เราแย่เลยนะ เกือบแพ้เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย3นี่อาจจะถึง 3,000 หรือเปล่าไม่มั่นใจนะผมโจมตี4ดูซิเข้า3ถึง 3,000 ไหมเอ้ยไม่ถึงนะผม 2,001 เองโอเคตายซะอย่าอยู่เลยไอ้เซราท็อป gen 2มังอาจดื้อด้านนักนี่นะ compy ลูกพี่มึงยังตายเลยแล้วมึงจะอยู่ได้ยังไง <laughs> ให้มันรู้จัก chromaspinus ซะมั่งโอเคได้แล้วนะครับสำหรับการ์ดตรุษจีนนะผม ชื่ออะไรอ่ะชื่อการ์ดชื่ออะไรอ่านไม่ออกอ่ะถ้าใครอ่านออกอ่านแล้วกัน <laughs> ปาด วิบวับที่ตั้งใจหมดกันเลยทีเดียว <laughs> ดีซันแน่นอนเลย <laughs> มันได้อย่างงี้เนี่ยผมไม่ดูใดๆทั้งนั้นเรียกว่าเสียอารมณ์จะจัดเลยทีเดียว <laughs> โอ้โหนี่กูเจอ compy 2ทีเลยนะให้มันได้อย่างงี้เดี๋ยวบ้าบอที่สุดเลยทีเดียวอะ พอดีฝ่านะเรียกว่าหมดอารมณ์ <laughs> หมดอารมณ์เล่น <laughs> อะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับผมได้ตีแพ็คตรุษจีนเหมือนกันหรือเปล่าแม่งโคตรท้าหรือโหดเลยทีเดียว <laughs> อ่ะพอจริงแล้วนะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปทำใจที่เจ็บช้ำน้ำใจก่อน <laughs> See you again ทุกคนแฟนดาอยากเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย